ประชาชนที่ต้องยืนรอรถโดยสารประจำทางนอกป้ายทั้งที่มีศาลาพักผู้โดยสารอยู่บริเวณนั้นโดยศาลาพักมีสภาพทรุดโทรมเสามีรอยแตกและเอียงเสี่ยงต่อการล้มลงมานอกจากนี้ที่นั่งก็ชำรุดทำให้ประชาชนจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงใช้บริการ สภาพเสาที่มีรอยแตกร้าวและเอ็นเอียงของศาลาพักผู้โดยสารตรงข้ามกับซอยประชาชื่นนนทบุรีสี่ประกอบกับที่นั่งพักผู้โดยสารเกิดการชำรุดเสียหายนั่งได้เพียงบางตัวเท่านั้นส่งผลให้ประชาชนรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลและแก้ไขโดยเร็วที่สุด นางอุดมลักษณ์สิริพรชัยกุลแม่ค้าในซอยประชาชื่นนนทบุรีสี่เล่าว่าปกติแล้วจะยืนรอรถที่ศาลาแห่งนี้เป็นประจำเห็นศาลานี้อยู่ในสภาพทรุดโทรมเป็นเวลาหลายปีแล้วแต่ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาปรับปรุงซ่อมแซม
ตั้งแต่น้ำท่วมก็ยังเป็นอย่างนี้ ก่อนน้ำท่วมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ก็อยากให้เขามาทำใหม่อะค่ะ ถ้าทำเร็วๆได้ยิ่งดีเพราะเดี๋ยวหน่อยถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วก็จะมาเหมือนกับว่าอะไร งัวหายแล้วล้อมคอก
เช่นเดียวกับนักเรียนที่มายืนรอรถโดยสารที่ศาลาแห่งนี้บอกว่ารู้สึกกังวลกับสภาพศาลาที่เสียหายทำให้ต้องออกไปยืนรอรถนอกศาลา
มันก็น่าจะเกิดจากพื้นมันไม่เท่ากันก่อน มันก็เลยทำให้เป็นแบบนี้ แล้วมันก็น่าจะแบบ ร้าวหรืออะไร เอียงค่ะเอียง ก็รู้สึก เอ่อไม่ค่อยดีอะค่ะ ก็ส่วนมากก็จะยืนไม่นั่งมากกว่า เพราะก็กลัวด้วย แล้วพอถ้ามืดๆมันก็จะดูแบบ มันไม่มีไฟอะค่ะมันน่ากลัว
ควรปรับปรุงอะครับเพราะว่ามันก็ดูไม่ดีด้วยถ้ามองมาจากด้านอื่นครับแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาปรับปรุง บริเวณนี้ครับ
ประชาชนยังคงต้องใช้ศาลาพักผู้โดยสารแห่งนี้ในการรอรถโดยสารต่อไปโดยหวังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้ามาตรวจสอบและซ่อมแซมแก้ไขเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น ปิยะสุวรรณเรืองถ่ายภาพคณิสรเวรุรัตนชินนักศึกษามหาวิทยาลัยสวนดุสิตรายงาน